ข้อที่สองเอ่อห้าขีดหกนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมบริษัทจอมทองจ่ายเงินสด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทซื้อเอ่อเพื่อซื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นสามัญที่ เอ่อออกจำหน่ายแล้วของบริษัทบุญเลิศนะครับเพราะฉะนั้นจอมทองเป็นใหญ่นะบริษัทบุญเลิศเป็นบริษัทย่อยในวันซื้อหุ้น หุ้นสามัญและกำไรสะสมของบริษัทบุญเลิศมียอดคงเหลือ หกพัน และ สี่พัน บาท ใช่ไหม บอกว่า ตามลำดับนะครับ มูลค่าตามบัญชีณวันซื้อหุ้นนะมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์และหนี้สินของบริษัทบุญเลิศมีมูลค่าเท่ากับมูลค่ายุติธรรมนะครับ เขาพูดแบบนี้ก็แปลว่ามันไม่มีส่วนเกินนั่นเองส่วนเกินของราคาทุนที่สูงกว่า มีเนาะ มีมีนะครับส่วนเกินของราคาทุนที่สูงกว่าราคา มูลค่าตามบัญชีถือเป็นค่าความนิยมนะครับตกลงมีไหมที่เราเคยทำกัน แอบดูหน่อย มีหน่อยหนึ่งนะครับไม่เป็นไร นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ต้องมาตัดจำหน่ายอะไรกันนะครับถ้ามีค่าความนิยมงบการเงินของบริษัททั้งสองนะครับณสิ้นปี เอ็กซ์ สี่ พูดง่ายคือ เท่าไหร่ฮะสองปีผ่านไปนั่นเองนะครับ เขาก็โจทย์เขาก็ให้มานะครั้งนี้เขาบอกว่าระหว่างปี เอ็กซ์ สี่ บริษัทจอมทองนะฮะขายสินค้าราคาทุน นะครับ จอมทองนี่เป็นใคร บริษัทใหญ่นะครับก็คือเพราะฉะนั้นขายสินค้าราคาทุน ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็น downstream ให้แก่บริษัทบุญเลิศนะครับในราคา สามพัน นะครับไม่กับนึกว่าเลยกำไรพันหนึ่งแน่นอนนะบริษัททั้งนี้บริษัทจอมทองซื้อซื้อคืนก็คือเป็นแบบ up นะครับจากบริษัทบุญเลิศระหว่างปีเช่นกัน เป็นเงิน สี่พัน ซึ่งได้รวมกำไรขั้นต้นไว้ สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นกำไร สองพัน เนาะนะแบบ down นี่กำไรพันหนึ่งแต่ว่าแบบ up นี่กำไร สองพัน สินค้าคงเหลือปลายปี เอ็กซ์ สี่ ของบริษัทจอมทองและบริษัทบุญเลิศได้รวม สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร ระหว่างบริษัทนะครับในสินค้าที่โอนให้แก่กันทั้งนี้ก็บอกว่า สินค้าคงเหลือต้นปี เอ็กซ์ สี่ ของบริษัทจอมทองและบริษัทบุญเลิศเนี่ยนะฮะประกอบด้วยกำไรระหว่างบริษัท ในสินค้าคงเหลือที่ถือว่าที่ที่ถือว่ายังไม่เกิดขึ้น สามร้อย และ หกร้อย ตามลำดับบริษัทบุญเลิศนะฮะรายงานกำไรสุทธิ สี่พัน และจ่ายเงินปันผล หนึ่งพัน นะครับเขาบอกให้จัดทำกระดาษทำการแต่ก่อนจะจะทำกระดาษทำการเราก็ต้องมาทำการปรับปรุงก่อนนะครับปรับปรุงเราปรับปรุงเลยแล้วกันเนาะนะครับก็ปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของ อะไรแบบ up ก่อนนะครับปรับปรุงตัวแรกก็คือตัดรายการซื้อขายระหว่างกันนะครับเพราะว่าอ่าก็อะไรนะครับในการจัดทำงบการเงินรวมถือว่าเป็นหน่วยงานทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจเดียวกันไม่สามารถมีรายการค้าระหว่างกันได้หรือว่ารายการระหว่างกันได้นะครับเพราะฉะนั้นบันทึกบัญชีก็จะเป็นเดบิตตัวแรกนะครับของ up เนาะแบบ up นะครับซื้อขายกัน สี่พัน ใช่ปะนะก็จะเป็นเดบิตขายเครดิตด้วยต้นทุนขายนะครับ สี่พัน เนาะ ตัวนี้นะครับจากนั้นก็รับรู้กับคู่ที่สองนะครับรับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีนะครับแบบ upstream นะครับเนื่องจากว่า ต้นปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่า up เนี่ยเป็นอยู่ที่เท่าไหร่ สามร้อยเนาะ นะฮะถูกป่ะนะ up แบบ up เนี่ยนะฮะ กำไรอยู่ที่สามร้อย นะ เป็นต้นปีซึ่งสามารถรับรู้กำไรได้แล้ววิธีการรับรู้ก็คือการลดต้นทุนนะครับเครดิตนะต้องจำไว้เลยนะครับถ้าถ้าแบบกำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีนะครับจะรับรู้กำไรโดยการลดต้นทุนก็คือเครดิตต้นทุนขายนะครับออกเลยสามร้อยนะครับแล้วก็นะครับเมื่อต้นทุนเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายลดลงกำไรก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น ส่วนได้เสียเราก็เพิ่มขึ้นนะครับส่วนได้เสียของเราก็คืออยู่ในชื่อบัญชีเดบิตเงินลงทุนในบริษัทย่อยสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบนี้ก็คือสามร้อยคูณด้วยเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองร้อยเจ็ดสิบ เอ็น ซี ไอ ก็อยู่ที่สามสิบบาทนะครับสามสิบบาทก็คือผลต่างก็ได้นะครับหรือเอาสามร้อยคูณด้วยสิบก็ได้นะครับ ในส่วนของ รับการคู่ที่สามนะครับรับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือปลายปีนะครับ upstream นะครับเราก็จะเป็นเดบิต ต้นทุนขายนะครับเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดสองร้อย สองร้อยนี้ เอามาจากไหนนะครับสองร้อยนี้เนื่องจากว่าเป็นแบบ up เนาะแบบ up เนี่ยเราขายได้เท่าไหร่นะ ขาย สี่พัน แต่ว่ากำไรลงกำไรไว้ สองพัน ใช่ไหม สองพัน แต่ว่าปลายปีเขาบอกว่าเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบิร์นทั้งย่อยและบริษัทจอมทองและบริษัทบุญเลิศนะบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยนะ อ่า อ่าเขาเรียกสินค้าที่ซื้อขายระหว่างกันปลายปีเบิร์นเท่ากันพอดีสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่ากันปริมาณเท่ากันพอดีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ซื้อขายระหว่างกันนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ แบบ up เนี่ยซื้ออยู่ที่ สี่พัน กำไรอยู่ที่ สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นเราปรับปรุงแค่กำไรเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยนะครับเดบิตต้นทุนสินค้าขายเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดเนื่องจากว่า กำไรในสินค้าคงเหลือปลายงวดเป็นกำไรที่ยังไม่สามารถรับรู้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปหักออกจากกำไรที่เรารับรู้นะครับวิธีหักออกออกจากกำไรที่เรารับรู้ก็คือนะครับเราต้องนะฮะโดยการเพิ่มต้นทุนนั่นเองนะครับเดบิตต้นทุนสินค้าขายเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดสองร้อยบาท นะครับ ลงสองร้อยบาทนะครับ ในส่วนของ downstream นะครับก็จะเป็นเดบิตอ่า อ่าเขาเรียกอะไรตัดรายการซื้อขายระหว่างกันนะครับเดบิตขาย สามพัน เครดิตด้วยต้นทุนสินค้าอ่าต้นทุนสินค้าขาย สามพัน บาท นะครับ อันนี้เป็นซื้อขายของ up เนาะเออซื้อขายของ down นะครับจากนั้นก็รับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือต้นปีนะครับเดบิตเงินลงทุนบริษัทย่อยหกร้อยเครดิตด้วยต้นทุนสินค้าขายหกร้อย หกร้อยนี่มาจากไหนหกร้อยนี่โจทย์บอกเลยใช่ไหมฮะหกร้อยเลยไม่ต้องคูณอะไรนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบบ downstream นะตามสูตรเลย นะในส่วนของรับการรับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือปลายปีนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเดบิตต้นทุนสินค้าขายหนึ่งร้อยเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดหนึ่งร้อยปลายงวดหนึ่งร้อยเนื่องจากมาจากอะไรฮะ กำไรในแบบ กำไรแบบดาวเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพัน เนาะแต่ว่าปลายปีเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณเข้าไปเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเดบิตต้นทุนสินค้าขายเครดิตด้วยสินค้าคงเหลือปลายงวดหนึ่งร้อยบาทนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับก็คือตัดบัญชีเงินลงทุนใน ให้แสดง นะฮะยอดณวันต้นปีนะครับทำทุกอย่างให้เป็นวันต้นปีเหมือนว่ายังไม่มีไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่ารายการ ระหว่างบริษัทใหญ่กับบริษัทย่อยเนี่ยไม่ไม่ควรจะมีนะไม่ใช่ไม่ควรจะมี ไม่ไม่ไม่สามารถมีได้นะครับตามมาตรฐานการบัญชีในการจะทำงบการเงินรวมนะครับก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นต้นปี เสมือนว่าไม่มีไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเป็นเดบิตส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทย่อยที่โจทย์บอกเลยนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถูกไหม ถูกแล้วเนาะนะครับเครดิตด้วยเงินปันผลเก้าร้อยบาทนี่ก็โจทย์บอกนะครับผลต่างเข้าบัญชีเงินลงทุนบริษัทย่อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากนั้นนะครับก็รับรู้ในกำไรในส่วนของ เอ็น ซี ไอ ในงบกำไรขาดทุนเปอร์เซ็นต์และ เอ ซี ไอ ปลายปีนะครับก็จะเป็นเดบิตนะครับ เอ็น ซี ไอ สองร้อยสิบ บาทนะครับสองร้อยสิบ บาทนี้มาจากอะไร ทำไมสองร้อยสิบ บาทนี้ก็มาจาก เดี๋ยวนะมาจากไหน อ่ะสองร้อยสิบบาทมาจากไหน นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน สองร้อยสิบ บาทนี้นะครับก็คือในส่วนของ อ่ากำไรสุทธิใช่ไหมกำไรสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่ กำไรสุทธิของบริษัทย่อยอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ตัด อ่า ก็ส่วนนี้ไง มาจากส่วนนี้นะครับ แบบ upstream ใช่ไหมกำไรสุทธิลบด้วยกำไรสะกำไรขาดทุน กำไรในสินค้าคงเหลือปลายปีบวกด้วยกำไร ในสินค้าคงเหลือต้นปีคูณด้วยส่วนได้เสียของ เอ็น ซี ไอ นะครับก็จะได้อยู่ที่นักศึกษาคูณเองเนาะผมไม่ได้คูณให้แล้วนะครับ คูณเองนะ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ไหนละ อยู่ที่สองร้อยสิบ บาทนะครับอ่าตรงนี้ไง สองพัน นะกำไร สองพัน บวกต้นปี สามร้อย ลบ สองร้อย เนาะ อ่าลบปลายปี สองร้อย คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเครดิตด้วยเงินปันผลของ เอ็น ซี ไอ นะครับถือแค่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราจ่ายเท่าไหร่อ่ะ จ่ายพันหนึ่งเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยนะครับผลต่างเข้า เอ็น ซี ไอ ปลายปีหนึ่งร้อยสิบ บาทครับขั้นคู่ที่เก้าคู่สุดท้ายอ่าคู่สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับเดบิต อ่า Common Stock นะครับหุ้นสามัญเดบิตกำไรสะสมต้นปีนะครับ เจ็ดพัน อ่าตัวไหนก่อนดี เครดิตก่อนนะครับเครดิตเงินลงทุนในบริษัทขอ หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเครดิต เอ็น ซี ไอ นะครับเราทราบเลยแล้วเมื่อกี้ปรับให้เป็น ต้นอ่า เอ็น ซี ไอ ต้นปีเพราะทุกตัวเป็นต้นปีหมดเห็นไหมนะครับ เอ็น ซี ไอ ต้นปีนะครับตัวนี้ก็มาจากอะไรฮะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็มาจากหนึ่งสี่ห้าห้าศูนย์คูณด้วยสิบหารด้วยเก้าสิบไปเลยนะครับผลต่างเข้า Goodwill นั่นเองนะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ผมทำในสารดูเองเนาะนะครับในส่วนของ T Account นะครับจากนั้นเราก็เอาไอ้ทั้งสิบคู่เนี่ยนะครับมาใส่ในกระดาษทำการ ตั้งแต่อะไรฮะคู่ที่หนึ่งเลยนะครับเดบิตในส่วนของ upstream นะเดบิตขาย อ่าใช่ไหมเครดิตต้นทุนสินค้าขาย สี่พัน นะครับแล้วก็ คู่ที่สองไงฮะต้นปีเนาะ อ่าก็จะเป็นอะไรฮะเดบิตเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะละ สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่า เอ็น ซี ไอ เอ็น ซี ไอ อยู่ไหน คู่ที่สองอยู่ไหนฮะต้องหาเนาะ มันใหญ่ไปมองไม่เห็นนะ อ่า เอ็น ซี ไอ สามสิบตรงนี้นะครับ แล้วก็เครดิตด้วยต้นทุนสินค้าขายเท่าไหร่ฮะสามร้อย ตัวนี้นะฮะ อ่าจากนั้นก็รับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือปลายปีสองร้อยนะครับเดบิตต้นทุนสินค้าขายนะครับเพิ่มต้นทุนสินค้าขายนะครับ กำไรก็ลดลงเครดิตด้วย สินค้าคงเหลือปลายปีนะครับปลายงวดนะครับ ลดกำไร ลดสินค้าคงเหลือหักสินค้าคงเหลือปลายงวดลงเพราะว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดแสดงยอด สูงกว่าราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะได้รับเนาะเพราะว่าสินค้าคงเหลือถ้าดูตามแนวสินค้าตามโจทย์แนวสินค้าคงเหลือปลายงวดมันแสดงด้วยราคาทุนบวกด้วยกำไร ถูกปะนะครับมันเกินกว่าราคาทุนนั่นเองนะครับ คู่ที่สี่นะครับก็จะเป็นเดบิต ขายเครดิตด้วย ต้นทุนสินค้าขายออกเลย สามพัน นะครับมีเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นตามตามยอดขายนะฮะ คู่ที่ห้านะครับก็จะเป็นเดบิตเงินลงทุนในบริษัทย่อยเท่าไหร่ หกร้อยนะฮะ เครดิตด้วยต้นทุนสินค้าขายลดต้นทุนสินค้าขายลงนะครับเนื่องจากว่าลด ต้นทุนสินค้าขายกำไรก็เพิ่มส่วนแบ่งเราก็เพิ่มนะเพิ่มในรูปของเงินลงทุนในบริษัทย่อยคู่ที่เจ็ดทำไง อ่ะไม่ใช่คู่ที่เจ็ดดิคู่ที่หกก่อนนะฮะก็จะเป็นเดบิตต้นทุนอ่า เดบิตต้นทุนสินค้าขายเครดิตด้วย สินค้าคงเหลือปลายงวดหนึ่งร้อย นะครับเนื่องจากว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดยังไม่สามารถรับอ่ายังเป็นสินค้าที่ยังขายไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นกำไรในนั้นกำไรในสินค้าคงเหลือปลายงวดยังไม่สามารถรับรู้ได้นะครับต้องหักออก นะครับหนึ่งร้อยอ่าคู่ที่เจ็ดนะครับก็คือตัดบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อยให้แสดงยอดณวันต้นปีนะครับก็จะเป็นเดบิตส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทย่อยนะครับ สองพัน สามร้อยเก้าสิบ เครดิตเงินปันผลเก้าร้อยนะครับแล้วก็เครดิตเงินลงทุนบริษัทย่อยลงอีกเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะครับแล้วก็รับรู้กำไรในคู่ที่แปดนะครับรับรู้กำไรในส่วนในของ เอ็น ซี ไอ ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จแล้วก็ เอ็น ซี ไอ ปลายปีนะครับก็จะเป็น เท่าไหร่ เดบิต เอ็น ซี ไอ นะครับ ส่วนได้เสียที่ไม่ได้ควบคุมสองร้อยสิบนะครับเครดิตด้วยเงินปันผลหนึ่งร้อยแล้วก็ เอ็น ซี ไอ ปลายงวดนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับปลายงวดก่อนแล้วค่อยต้นงวดเนาะ เอ็น ซี ไอ เนี่ยนะครับถ้าตามตาม step ของเรานะฮะ คู่ที่เก้านะครับก็จะเป็นนะครับเดบิต ซี เอส หกพัน นะครับเดบิต อาร์ อี ต้นปีนะครับซึ่งอยู่ในงบกำไรสะสมต้นปีเนาะเออผู้ผิดอยู่ในงบกำไรสะสมนะครับ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็เครดิตก่อนเลยเครดิตเงินลงทุนในบริษัทย่อยมีเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นนะครับถ้าเราทำถูกมันก็จะแสดงยอดณวันต้นปีพอดีนะครับ นี่เป็นที่เขา พิสูจน์ว่ามันเป็นต้นปีนะฮะ จากนั้นก็จะเป็นอะไร เอ็น ซี ไอ ต้นปีนะครับ เอ็น ซี ไอ ต้นปีก็จะเป็นนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด วิธีการคำนวณเคยพูดไปแล้วนะครับผลต่างเข้าค่าความนิยมนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็รวมยอดที่ รวมแนวดิ่งนะครับสองข้างเท่ากันเพื่อเช็คความถูกต้อง ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ส่วนสุดท้ายในสารลมเองเนาะในส่วนของช่องงบการเงินรวมนะครับก็บวกบวกลบลบตรงนี้เองนะครับขายก็ยอดดุลอยู่ทางด้านเครดิตนะครับถ้าเดบิตก็ต้องเอาไปหักมันเอามันไปหักนะครับส่วนแบ่งกำไรยอดเหมือนกันนะครับยอดดุลอยู่ทางด้านเครดิตนะครับหายไปเลยนะครับเพราะว่าหักมันออกออกหมดเลยต้นทุนการค้าขายยอดดุลอยู่ทางด้านเดบิตถ้าเดบิตก็ไปบวกนะครับถ้าเครดิตก็ไปลบนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเหลือเท่านี้ ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยค่าเสื่อมราคาต่างๆยอดดุลอยู่เดบิตอันนี้ไม่มีการบวกไม่มีการลบนะครับก็เอารวมกันเลย นะฮะส่วนได้เสียที่ไม่ได้ควบคุมนะครับเขาบอกว่าเป็นยอดหักนะครับเพราะฉะนั้นยอดดุลอยู่ทางด้านเดบิตเหมือนกันนะครับก็อยู่สองร้อยสิบบาทนะครับ ตรงเนี้ยส่วนที่บริษัทใหญ่ได้รับนะครับ เขาบอกว่านะครับวิธีจะถ้าเราจะทำถ้าเราทำถูกนะครับตรงเนี้ยหนึ่งเอ่อเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบต้องเท่ากับตัวนี้ไม่ใช่เอามาไม่ใช่เอาสองตัวนี้บวกกันแล้วได้ช่องนี้นะ นะไม่ใช่นะฮะ ก็คือต้องเอาแนวดิ่งนะครับต้องเท่ากับตัวเนี้ยต้องเท่ากับกำไรของบริษัทใหญ่นะครับส่วนที่บริษัทใหญ่ได้รับ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยอดดุลตรงนี้ก็อยู่ทางด้านอะไรฮะ อ่ากำไรสะสมต้นงวดยอดดุลก็อยู่เดบิตนะฮะอยู่เดอยู่เครดิตนะฮะ อ่าส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทย่อยนะครับอันนี้รวมเลยอ่าไม่ใช่อันนี้ต้องต้องดึงลงมาเนาะนี่ต้องดึงลงมานะครับ กำไรอ่าเงินปันผลจ่ายตรงนี้ก็จะเป็น ห้าพัน นะครับเพราะยันนี้หักไปหมดแล้วเนาะจ่ายก็คืออ่าชื่อมันบอกจ่ายก็เป็นค่าใช้จ่ายยอดดุลเดบิตอยู่แล้วนะแต่ตรงนี้เป็นเครดิตแล้วก็ต้องนะหักมันออกไปยันเหลือ ห้าพัน นะตอนนี้ก็ยอดรวมแนวดิ่ง เงินสดนะครับยอดดุลอยู่ตรงด้านเดบิตนะฮะ อะไรอีกอะสินค้าคงเหลือเหมือนกันยอดดุลอยู่ทางด้านเดบิตตรงนี้เครดิตก็ต้องไปเอาไปลบมันนะผลลัพธ์เลยอยู่ตรงนี้ เงินลงทุนนะครับยอดดุลอยู่เดบิตเป็นสินทรัพย์เนาะ ถ้าเดบิตก็ไปเพิ่มนะครับเครดิตก็ไปลดนะครับแต่ว่า เงินลงทุนบริษัทย่อยถือว่าเป็นรายการระหว่างกัน นะเพราะฉะนั้นยอดดุลมันจะหายไปหมดเลยถ้าเราทำถูกนะฮะนี่เป็นตัวที่เช็คเราได้เหมือนกัน อุปกรณ์สุทธินะครับไม่มีอะไรหักไม่มีอะไรลบในช่องปรับปรุงเลยเพราะฉะนั้นก็เอามารวมกันได้ ค่าความนิยมเพิ่งเกิดขึ้นในส่วนของการปรับปรุงเพราะฉะนั้นเวลาทำนักศึกษาต้องเว้นที่ให้ดีนะฮะ เจ้าหนี้นะครับยอดดุลอยู่ทางด้านเครดิตไม่มีอะไรบวกไม่มีอะไรลบนะในส่วนของปรับปรุงแล้วก็เอามาบวกกันเลย หุ้นสามัญนะครับหักไปนะเหลือสองหมื่นกำไรสะสมปลายงวดนะครับเหลืออยู่ที่เนี่ยกำไรสะสมปลายงวดต้องดึงลงมาเนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบดึงลงมานะฮะ สุดท้ายตรงนี้ก็ เอ็น ซี ไอ นะครับก็รวมทั้งหมดเลยนะครับยอดดุลอยู่เครดิตอยู่แล้วล่ะเพราะมันคล้ายๆส่วนทุนนะฮะอ่าเดอ่าเพราะฉะนั้นช่องเดบิตกับเครดิตเท่ากันนะครับเป็นการเช็คคำตอบอีกแบบ โอเคจบแล้วนะ